ที่เขา
วันวันที่
เอาให้ตัวออกมาค่ะ
ทางโรงเรียนก็รายงานว่าน้องโดนประตูหนีบมือ อ่าเบื้องต้นกำลังให้คุณหมอตรวจอยู่อีกสักพักหนึ่งครูประจำชั้นโทรมาขอรบกวนให้คุณแม่มาที่โรงพยาบาลเพราะว่าหมอได้ตรวจแล้วและจะต้องทำศัลยกรรมนิ้วให้น้องโดยจะต้องอ่าวางยาสลบนะคะจะต้องมีการเซ็นยินยอมของของผู้ปกครองอันนี้คือรูปที่เห็นนี่คือเห็นหลังจากที่ออกจากโรงพยาบาลนะคะเพราะว่าผ้าก๊อซน้องหลุดเนาะทีนี้ตอนที่ไปถึงที่โรงพยาบาลเนี่ยคือเขาทำแผลไปหมดแล้วแล้วไม่เห็นสภาพนิ้วลูกว่าเป็นยังไงแต่คุณหมอเนี่ยเอาแผ่นเอ็กซเรย์กระดูกนะคะมาให้คุณแม่ดูว่าโอเคเราจะรักษาในในลักษณะไหนศัลยกรรมแบบไหนคุณแม่ก็โอเคก็ต้องรักษาน้องก่อน ก็เสียใจอะค่ะวัน เสียใจมาก
ตอนแรกเรารู้ไหมว่า มันจะต้องเป็นไอ้ผ่าถาวรอย่างเงี้ย ครั้งแรกที่
ไม่รู้ไม่ไม่ไม่ทราบค่ะไม่ทราบ
ไม่รู้ รู้อีกทีก็คือว่าอีกวันหนึ่งคือผ้าก๊อซน้องหลุดคุณแม่ถึงจะทราบไงฮะ
กี่วันครับคุณแม่หนึ่งวันเองเหรอ
เรา admit เรา admit วันที่ยี่สิบแปดเนาะคืนเกิดเหตุก็คือวันที่ยี่สิบแปดตอนบ่ายคือน้องกำลังจะหลับอะนะคะ
ที่ผ้าก๊อซหลุด ครับ ครับ
อ่าแล้วก็คือหลังจากนั้นน่ะคือเดี๋ยวนั้นต้องเล่าก่อนว่า
ครับ
ช่วงเราที่ดูจากคลิปวงจรนะนะคะ ช่วงช่วงที่ช่วงที่น้องกำลังจะเดินออกไปเนี่ยก็คือคุณครูอะใช้เอากล่องนมอะไปทิ้งอ่าเอเคก็เดินออกไปเพื่อจะเอากล่องนมไปทิ้งหน้าห้องแล้วถังขยะมันอยู่หน้าห้องแต่มือเอเคบังเอิญ เกาะประตูไว้เนาะยังอ่าก็คือไม่ได้เอามือออกเพราะว่าคือแค่เดินเดินจากประตูไปอะค่ะเดินจากประตูไปถังขยะอยู่ตรงนี้แล้วก็น้องจะเดินกลับมาแล้วคุณครูรีบปิดประตูทำไมอันนี้เราไม่เข้าใจเหมือนกันไม่ทราบเหมือนกันเคร้องไห้
ประตูข้างใน
ปิดประตู
คือคือน้องน้องค้าง
ประตูข้างในใช่ไหม
อ่าประตูข้างใน
น้องค้างอยู่อย่างเงี้ยค่ะค้างอยู่อย่างเงี้ยคือได้สักพักแล้วคือพยายามเขาพยายาม
ใช่ ค้างอยู่แล้วน้องดึงออก
อ๋อ
ดึงออกแล้วคือพยายามร้องแต่คือครูครูก็ไม่เปิดแล้ว
อ่า ครู อือฮึ
อืม
แล้วพอเขาดึงปั๊บออกอย่างเงี้ยค่ะเขาก็หลุดไปแล้วชิ้นเนื้อเขาหลุดติดประตูไปแล้ว
ก็ คิดว่ามันน่าจะแตกตั้งแต่ประตูปิดแล้วค่ะฮะเราดูจากกล้องอะเนาะเสร็จปุ๊บคุณครูก็เปิดประตูน้องก็ร้องไห้
ใช่
อืม
ครูก็ลากน้องเข้ามาในห้อง อ่าคุณครูก็ช่วยกันดูแต่ไม่แน่ใจว่าคุณครูคุณครูพี่เลี้ยงหรือคุณครูจริงหรืออะไรยังไงคุณครู
ตอนนั้นมีมีครูกี่คนตรงนั้น
สองคนจ้ะ
ลักษณะประตูนี่เป็นประตู
ประตูบานเลื่อนเหรอฮะ
ประตูไม้ค่ะประตูไม้ค่ะ
ประตูประตูไม้
ประตูเปิดปิด
เปิดเปิด
ใช่ค่ะ
อ๋อเป็นประตูไม้
ไม่ใช่เลื่อนนะ
ไม่เลื่อนจ้ะ
เออ
น้องอายุกี่ขวบ
สามขวบกว่าค่ะสามขวบสามเดือนสี่เดือนแล้วค่ะ
อนุบาลหนึ่งใช่ไหมฮะ
เตรียมค่ะ
ยังเตรียมค่ะ
อ๋อหลังหลังเกิดเหตุก็ยังไม่ได้มาแจ้งความอะไร
เตรียม ยังค่ะ
ที่ได้ไปพบกับทางผอทางโรงเรียนอะไรไหมฮะ
ได้ได้ไปพบค่ะ
อ่าต้องต้องต้องแจ้งก่อนว่าหลังจากวันที่เกิดเหตุเนี่ยทางโรงเรียนแจ้งบอกว่าลมพัดประตู
แม่ค่ะ ใช่
ซึ่งเราโอเคเหตุสุดวิสัยค่ะไม่มีอะไรใช่ไหมคะ
อ๋อ
เราไม่ได้เอะใจแต่เราเราเรามาเอะใจตรงตอนที่เราเห็นสภาพนิ้วน้อง
อ่าเราไม่ได้เอะใจอะไร ที่อ่า อันนี้คือวันที่วันที่สามสิบ
ไปดูกล้องวงจรปิดแล้วก็ย้อนหลังอะไรประมาณนี้ค่ะค่ะปรากฏว่าเอ้าทำไมมันไม่ใช่ลมพัดน่ะมัน
อือฮึ
เออ
ทำไมทำไมตอนแรกคุณบอกว่าลมพัดเรารู้ความจริงแล้วแล้วเขาก็เรียกเราให้
ต้องค่ะ ค่ะถูกต้องค่ะ
เขาว่าไง
ไปพบบอกว่า เอ่อวันนั้นที่ผอ.
เอ่อพูดออกไปว่าลมพัดประตูเนี่ย
อืม
ต้องขอโทษคุณแม่ด้วยคุณแม่ก็โอเครับฟังค่ะแต่คือมันสายไปแล้ว
แล้วนอกจากขอโทษ แล้วทำยังไงต่ออีก
เขาก็เรียกให้คุณครูค่ะที่เป็นคนปิดมามามาขอโทษคุณแม่
ขอโทษคุณแม่
เบื้องต้นทางโรงเรียนมีการเยียวยาอะไร
ช่วยในค่ารักษาพยาบาลนะคะมีการหมอนัดหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็เขาก็รับรับผิดชอบในส่วนนี้ค่ะอืมก็คุณแม่เรียกค่าเสียหายสี่แสนบาทนะคะเอาเก็บไว้ให้ลูกไปศัลยกรรมตกแต่งในอนาคตค่ะที่รวมทุกอย่างแล้วค่าเสียเวลาค่านู่นค่านี่ทางโรงเรียนบอกว่ามันมันสูงเกินไปทางโรงเรียนไม่สามารถที่จ่ายในส่วนนี้ได้เขาลดจากสี่แสนเหลือหนึ่งแสนบาทอันนี้คือคุณแม่รับไม่ได้จริงๆเราก็เลยถามกลับว่าขอโทษนะคะว่าเงินหนึ่ง
ครับ
อืม
แสนบาทเนี่ยทางโรงเรียนคิดว่าน้องจะเอาไปทำอะไรได้บ้าง
อืม
เขาก็ไม่ตอบคุยกันไปคุยกันมาแล้วจบอยู่ที่สามแสนห้าคุณแม่ก็อนุโลมให้ผ่อนชำระสองครั้งหรือสามครั้งคือทางโรงเรียนอ้างว่าเขาไม่มีเงินเยอะขนาดนั้นแล้วก็มันเป็นเงินเงินหมุนตามงบประมาณปีการศึกษาได้ข้อสรุปก็คือทางโรงเรียนจะต้องไปคุยกับคณะกรรมการโรงเรียนก่อนแล้ววันพุธก็คือวันนี้ก่อนเที่ยงจะโทรมาหาคุณแม่แม่ก็รอค่ะ
อืม อืม
เที่ยงแล้วไม่มีใครโทรมาแต่ก่อนหน้านั้นประมาณสิบโมงกว่าแม่ได้ไลน์ไปหาผอ.โดยตรงได้ข้อสรุปหรือยังแกก็อ่านแต่แกไม่ตอบแต่ยังไงเราก็เลยคิดว่าเออเขาเขาผิดสัญญากับเราอีกแล้วหรออะไรเงี้ยค่ะเราก็เลยต้องมาแจ้งความเพื่อเพื่อดำเนินคดี
อืม นี่มัน จะบ่ายสองแล้วเนี่ย กี่โมง